ขอต้อนรับสู่บทเรียนที่หนึ่งของบทเรียนชุดทวีคูณ เอาละครับ ก่อนอื่นผมอยากจะบอกคุณว่าผมตื่นเต้นแทนคุณจริงๆ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะผมรู้ว่าพระเจ้าทำสิ่งใดในชีวิตของผม ชีวิตของผมได้รับการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงอย่างไร เมื่อพระองค์สำแดงสิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันให้กับคุณในบทเรียนนี้ ผลิตภาพหรือการเกิดผล ไม่ว่าคุณจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของผมนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิงแบบรากถึงโคน เอาละครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง ผมอยากจะบอกคุณไว้ล่วงหน้าว่า จริง ๆ แล้วนี่เป็นตอนที่สามของชุดบทเรียนสามตอน ซึ่งเราเรียนกันมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้แต่ละตอนจะแยกจากกันนะครับ แต่มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน ทั้งสามตอนมีความต่อเนื่องกันครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนจะศึกษาหมดทั้งสามตอน บทเรียนแรก ชื่อ ทรงเรียก บทเรียนชุดที่สองชื่อรับของประทาน และบทเรียนชุดนี้แน่นอนครับ ชื่อว่าทวีคูณ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ศึกษาเรื่องรับของประทาน ผมแนะนำอย่างยิ่งให้ศึกษาก่อน แต่ถ้าคุณยังไม่มีโอกาส เดี๋ยวผมจะทบทวนเรื่องรับของประทานในสองบทแรก แต่ถ้าหากคุณเพิ่งศึกษาเรื่องรับของประทานไปแล้ว ก็ให้ข้ามสองบทแรกได้ แล้วไปดูบทที่สามชุดทวีคูณได้เลยครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ เรากำลังจะเริ่มด้วยคำกล่าวของอัครทูตเปาโล และพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่หก เปาโลกล่าวไว้ดังนี้ โดยพระคุณ พระเจ้าได้ประทานของประทานแก่เราแตกต่างกัน เพื่อให้เราทำสิ่งต่างๆได้อย่างดี เอาละครับ ในตอนต้นตรงนี้ผมจะอธิบายถึงคำสามคำที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งจะเป็นแนวคิดสำคัญไปตลอดบทเรียนนี้ สองในสามคำอยู่ในพระคัมภีร์ข้อนี้ คำแรกคือโดยพระคุณ พระคุณคือคำแรกที่ผมอยากจะอธิบายและอยากจะสร้างความแน่ใจว่าเราเข้าใจตรงกันเรื่องพระคุณของพระเจ้าไหม ที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อคุณพูดถึงเรื่องพระคุณกับคริสเตียนส่วนใหญ่เขาจะนึกถึงการอภัยบาป เขาจะนึกถึงสิ่งที่พระเจ้าให้เปล่าๆ พวกเขาจะนึกถึงความรอด แต่ก็มีคริสเตียนไม่กี่คนที่ผมเคยพบ เมื่อได้ยินคำว่าพระคุณเขาจะนึกถึงการเสริมพลัง และถ้าคุณไปค้นดูคำนี้ในพระคัมภีร์ทั้งเล่ม คำนี้ถูกนิยามว่าการเสริมพลัง พระเจ้าเองตรัสคำนี้แก่อัครทูตเปาโล พระองค์ตรัสว่าพระคุณของเราเพียงพอสำหรับเจ้า เพราะฤทธิ์อำนาจของเราทำงานได้ดีที่สุดในความอ่อนแอของเจ้าหรือในการไร้ความสามารถของมนุษย์ ดังนั้นจากสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้าพระเจ้านิยามคำว่าพระคุณหมายถึงการเสริมพลังของพระองค์จริงๆ ถ้าคุณดูนิยามคำกรีกคาริส ในดัชนีของสตรอง ความหมายคือของให้เปล่า ซึ่งน่าปรารถนา ให้คุณประโยชน์คือทุกสิ่งที่คริสเตียนส่วนใหญ่เข้าใจ อย่างไรก็ตามดัชนีของสตรองนิยามด้วยคำว่าเป็นอิทธิพลของพระเจ้าที่ส่งผลต่อจิตใจและสะท้อนชีวิต ดังนั้นพระคุณพระเจ้าสะท้อนให้เห็นภายนอกด้วย ถ้าคุณดูกิจการบทที่ สิบเอ็ด บานาบัสมายังคริสตจักรอันทิโอกและได้เห็นพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือผู้เชื่อ ไม่ใช่แค่ได้ยินเรื่องพระคุณ เขาได้เห็นถึงการเสริมพลัง ถ้าคุณดูในสองเปโตรบทที่หนึ่งเปโตรบอกไว้ว่าขอให้พระคุณมีทวีคูณแก่ท่านในฐานะฤทธิอำนาจของพระเจ้า ดังนั้นเปโตรนิยามพระคุณ พระคุณของพระเจ้าว่าคือการเสริมพลังแก่เขา ดังนั้นหลังจากศึกษาคำกรีกมาหลายปี หลังจากศึกษาพระคัมภีร์ใหม่ ผมจึงสรุปนิยามของคำกรีกคำนี้ได้นิยามหนึ่ง พระคุณคือการสถิตของพระเจ้าเพื่อเสริมพลัง พระคุณทำให้คุณและผมมีความสามารถเกินไปกว่าความสามารถตามธรรมชาติของเรา ทีนี้ถ้าคุณดูการทรงเรียกของพระเจ้าเหนือทุกคนในชีวิตของเรา ตอนนี้ผมจะบอกคุณอย่างนี้ สิ่งที่พระเจ้าเรียกคุณให้ทำในโลกนี้ ไม่มีทางที่คุณจะทำสำเร็จได้ด้วยความสามารถของคุณเอง คุณก็ตอบว่าอะไรนะ และพระองค์เรียกฉันมาทำไม นั่นเพราะพระองค์ประสงค์ให้คุณพึ่งพระคุณของพระองค์ ดังนั้นถ้าคุณไม่เข้าใจว่าพระคุณเสริมพลังให้คุณไปไกลกว่าความสามารถตามธรรมชาติ คุณก็ไม่มีวันสามารถทำสิ่งใดที่ได้รับมอบหมายในโลกนี้ให้สำเร็จได้เลย จริงๆแล้วพระคัมภีร์บอกไว้ในโรมบทที่ห้าว่าเราเข้ารับพระคุณนี้ได้โดยความเชื่อ ดังนั้นผมอยากให้คุณลองนึกภาพความเชื่อเป็นเหมือนท่อน้ำที่นำการเสริมพลังจากพระคุณจากพระเจ้ามาสู่ชีวิตของคุณ ต่อไปคำที่สองในพระคัมภีร์ข้อนี้ให้เราอ่านทั้งข้ออีกครั้ง โดยพระคุณพระเจ้าได้ประทานของประทานแก่เราแตกต่างกันไป เพื่อให้เราทำสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ดังนั้นคำที่สองที่ผมอยากจะเน้นคือคำว่าของประทาน ทีนี้ถ้าคุณเอาคำกรีกคาริส คออารออีสอมาเติมมอม้ากับสระอาเข้าไป คุณจะได้คำว่าคาริสมาคือคำกรีกที่แปลว่าของประทาน คำกรีกคำนี้หมายความว่าอย่างไร คำนี้หมายถึงการมอบพระคุณพิเศษ พร้อมความสามารถพิเศษ ซึ่งเสริมพลังแต่ละบุคคล เอาละผมขออ่านอีกสักครั้ง การมอบพระคุณพิเศษ ซึ่งเสริมพลังคุณด้วยความสามารถพิเศษ โอ้จริงเหรอเนี่ย ทีนี้ฟังเสียงผมอีกครั้งจะได้ความรู้สึกที่ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยพระคุณพระเจ้าได้ประทานของประทานแก่เราแตกต่างกันไป เพื่อให้เราทำสิ่งต่างๆได้อย่างดี ถ้าคุณดูคาริสมาในชีวิตของเรา บางครั้งอาจดูเหมือนความสามารถตามธรรมชาติ แต่จริงๆแล้ว เหนือธรรมดา บางครั้งก็เห็นได้ชัด เราสามารถมองเห็นของประทานจากพระเจ้าในชีวิตผู้คน แต่บางครั้งมองแทบไม่เห็นเลย แต่ก็ยังเป็นสิ่งเหนือธรรมดาเสมอ เอาเป็นว่าอย่างนั้น คาริสมาจากพระเจ้าให้คุณและผมมีความสามารถเหนือกว่าความสามารถธรรมดาทั่วๆไป สำคัญมากนะครับที่เราจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ พระเจ้าได้มอบของประทานให้แก่ลูกทุกคนของพระองค์ เอาล่ะ ฟังผมนะ ไม่ใช่แค่ศิษยาภิบาล ไม่ใช่แค่มิชชันนารี ไม่ใช่แค่ผู้นำนมัสการ ลูกๆทุกคนของพระเจ้ามีคาริสมาในชีวิตของเขา และนั่นอาจแสดงออกเป็นของประทานอย่างหนึ่งหรืออาจจะสองอย่างสามอย่าง ถ้าคุณดูชีวิตส่วนตัวของผม คุณอาจจะบอกว่าของประทานที่เห็นได้ชัดในชีวิตของผมคือการพูดและการเขียน แล้วมีของประทานในการพูดและของประทานในการเขียนเสมอหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ เพราะว่าต่อไปนี้คือสิ่งสำคัญมากที่จะต้องเข้าใจ มีหลายครั้งที่พระเจ้าใส่ของประทานไว้ในชีวิตคนตั้งแต่เกิดนะครับ ถ้าคุณดูชีวิตยอห์นผู้ให้บัพติศมา เขามีของประทาน ของประทานที่รู้ว่าใครเป็นพระเมสสยา เขารับรู้ถึงพระเมสสยาเมื่อพระเมสสยาอยู่ในครรภ์นางมารี จำได้ไหมครับ เมื่อมารีไปเยี่ยมอลิซาเบธทารกยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็โลดเต้นอยู่ในครรภ์อลิซาเบธ เขามีของประทานในการรับรู้พระเมสสยานั้นตั้งแต่เกิด และสามสิบปีต่อมาเมื่อพระเยซูมายังแม่น้ำจอร์แดนเพื่อรับบัพติศมายอห์นเป็นคนแรกที่รับรู้ว่าพระองค์คือใคร
เปิดตัว Messenger X แพลตฟอร์มสำหรับดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ๆ และวิดีโอสตรีมมิ่ง เป็นห้องสมุดดิจิทัลที่รวบรวมข้อมูลสำหรับผู้ติดตามพระเยซูคริสต์โดยจอห์นและลิซ่าบีเวีย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสอนพระคัมภีร์ หนังสือเสียง อีบุ๊ก หนังสั้น พระคัมภีร์ฉบับต่างๆ และอีกมากมาย แพลตฟอร์มใหม่นี้สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทุกชนิด ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และยังรองรับถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ภาษา ไม่ว่าใครก็สามารถติดตามพระเยซูคริสต์ได้แล้วทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดแอปได้แล้ววันนี้ หรือที่เว็บไซต์ messenger x dot com
แต่ก็ไม่จริงเสมอไป มีหลายครั้งที่พระเจ้าใส่ของประทานเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ก็ไม่เสมอไป ไม่ว่าจะโดยพระวจนะของพระเจ้าหรือโดยการอธิษฐานขอ สำหรับผมเกิดขึ้นทำนองนี้ ถ้าคุณดูที่ผมจะเห็นได้ชัดว่าของประทานหนึ่งอย่างคือการเขียน แต่สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจก็คือ วิชาที่ผมเรียนได้แย่ที่สุดตอนอยู่ม.ปลาย คือภาษาอังกฤษ การเขียนเชิงสร้างสรรค์ และภาษาต่างประเทศ ผมกลัวที่จะต้องเขียนอะไรออกมาสักหน้าจริงๆผมจำได้ว่ามีการบ้านให้เขียนรายงานหนึ่งหรือสองหน้า และผมก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเขียนเสร็จ ผมได้เขียนประโยคสักสองประโยคแล้วก็ขยำทิ้ง ผมได้เกรดต่ำมากในวิชาภาษาอังกฤษ แล้วถ้าคุณได้ไปดูข้อสอบ entrance ของประเทศของเราคือ เอส เอ ที ข้อสอบครึ่งหนึ่งตอนที่ผมทำ ครึ่งหนึ่งคือวิชาภาษาอังกฤษ อีกครึ่งหนึ่งเป็นคณิตศาสตร์ ผมทำวิชาภาษาอังกฤษได้ สามจุดเจ็ดศูนย์ ตลอดชีวิตผม ผมเจอคนที่ทำคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษในข้อสอบ เอส เอ ที ได้ต่ำกว่าผมแค่คนเดียว ดังนั้นตอนที่พระเจ้าตรัสบอกผมให้เขียนหนังสือในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นั้น ผมขำในใจแล้วบอกว่าพระเจ้าครับ ผมคิดว่าในโลกใบนี้พระองค์มีลูกเยอะมากจนพระองค์อาจจะจำได้ไม่หมดแล้ว พระองค์ไม่อยากให้ผมเขียนหรอก ไม่เชื่อถามครูอังกฤษของผมได้เลย และผมจำได้ว่าผมไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยสิบเดือนต่อมามีผู้หญิงสองคนจากคนละรัฐมาหาผมภายในสองสัปดาห์และมาพูดแบบเดียวกัน ทั้งสองคนบอกว่า จอห์น ถ้าคุณไม่เขียนสิ่งที่พระเจ้าบอกให้คุณเขียน พระองค์จะไปตรัสสิ่งนั้นๆกับคนอื่นแทน วันหนึ่ง คุณจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป คราวนี้พอหญิงคนที่สองจากรัฐเท็กซัสมาบอกผมสองสัปดาห์หลังจากหญิงคนแรกจากฟลอริดามาบอก ผมเกรงกลัวพระเจ้าจับใจ แล้วผมก็จำได้ว่าผมฉีกกระดาษสมุดบันทึกมาแผ่นหนึ่งผมเซ็นสัญญาไว้บนหัวกระดาษ ผมเขียนสัญญากับพระเจ้า ผมบอกว่าพระเจ้าครับ ผมคิดว่าพระองค์คงพลาดครั้งใหญ่ ผมเขียนไม่ได้หรอก ดังนั้นผมจึงต้องการพระคุณ และผมก็เซ็นสัญญา จนมาถึงทุกวันนี้ หนังสือเป็นสิบสิบล้านเล่มถูกตีพิมพ์แจกจ่ายออกไปทั่วโลก และผมก็ยินดีมากจริงๆที่ผมได้เป็นนักเขียนภาษาอังกฤษที่น่าขนลุก เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าหนังสือพวกนั้นเขียนออกมาได้อย่างไร ผมรู้ว่าของประทานคือความสามารถที่จะเขียนนั้นไม่ได้เป็นของผม แต่เป็นความสามารถที่มาจากพระเจ้าประทาน และนี่คือนิยามของคำว่าคาริสมาไม่ใช่ความสามารถตามธรรมชาติ แต่เป็นความสามารถจากพระเจ้า ถ้าคุณดูที่การพูดของประทานอีกอย่างของผมก็คือการพูด ผมจำได้ว่าเมื่อลิซ่ากับผมแต่งงานกัน ครั้งแรกที่เธอฟังผมเทศนา เธอนั่งอยู่แถวหน้า เธอฟังผมเทศนาได้ห้านาทีแล้วก็ง่วงหลับไปเลยล่ะครับ แล้วก็หลับจนผมเทศจบ เพื่อนสนิทของเธอนั่งถัดเธอไป เธอเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าเอมี่ เอมี่หลับสนิทมากเสียจนผมเห็นน้ำลายเธอไหลยืดออกมาจากมุมปากของเธอเลยครับ ไงล่ะ นั่นมันทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดมากๆเลยครับ แต่ผมก็เป็นนักพูดที่น่าขนลุก แต่ผมจำได้ว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าและเรารับใช้ในคริสตจักรเป็นเวลาสี่ปีครั้งตั้งแต่แต่งงาน เมื่อผมถูกขอให้ไปเป็นศิษยาภิบาลอนุชน เมื่อเราข้ามรัฐฟลอริดาไปเช้าวันอาทิตย์แรก ศิษยาภิบาลขอให้ผมลุกขึ้นทักทายคนห้าร้อยคนในรอบนมัสการ ภรรยาของผมตื่นตระหนกมากครับ เธอบอกว่าได้โปรด พระองค์เจ้าข้าขอให้เขาไม่ทำเราขายหน้า ผมหมายถึงเธอก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ผมเป็นนักพูดที่น่าขนลุก จำได้ว่าผมลุกขึ้น รับไมโครโฟนมา และภายใน หกสิบ วินาที คน สองพันห้าร้อย คนลุกขึ้นยืนร้องตะโกนและผมก็เทศนาไปอีก สี่ นาที ผมจำได้ว่าผมส่งไมโครโฟนคืนให้ศิษยาภิบาล และผมก็กลับไปนั่งที่ ตัวผมสั่นเหมือนใบไม้ไหว ไม่รู้ว่าเพราะอะดรีนาลีนหรือการเจิม แต่เชื่อว่าเป็นทั้งสองอย่าง แล้วลิซ่าบอกผมหลังจบรอบนมัสการว่าเธอหวั่นใจอยู่ เธอมองแล้วพูดว่าใครกันที่มาอยู่ในร่างสามีของฉันเมื่อกี้ เธอตกใจมากครับ ผมเชื่อว่าในเวลานั้นของประทานในการพูดมาถึงชีวิตของผมแล้วครับ และหลังจากนั้นหลายปีต่อมา ผมจำได้ว่า เรากำลังทำความสะอาดโรงรถ แล้วผมพบเทปต้นฉบับ และคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าเทปนั่นคืออะไร จริงๆก็เรียกว่าเทปคลาสเซตนะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยทีเดียวครับ คุณลองหาดูใน Google ก็ได้ แต่เอาละ ผมพบบันทึกคำเทศนาที่ผมทำให้ลิซ่ากับเพื่อนหลับ และผมก็โยนมันทิ้ง แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสว่าอย่าทิ้งมันนะ และผมก็บอกกับพระองค์ว่าไม่ได้ไม่ได้ ผมต้องทิ้งเทปนี้ อย่าให้ใครได้ฟังคำเทศนานี้อีกจะดีกว่าเพราะมันน่าขนลุก พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสอีกครั้งว่าอย่าขว้างทิ้ง ผมตอบว่าก็ได้ครับพระองค์ แต่ลูกอยากเข้าใจว่าทำไมจึงทิ้งเทปเทศนาอันน่าขนลุกนี้ไม่ได้ พระองค์ตรัสว่าลูกเอ๋ย เราอยากให้เจ้าเก็บเอาไว้ เพราะเราอยากให้เจ้ารู้ไว้เสมอว่าเจ้าเป็นนักพูดที่แย่ขนาดไหนเมื่อไม่มีเรา และคุณทราบไหมครับ ผมอยากจะบอกว่าเทปนั้นปกป้องผม เพราะมีหลายครั้งที่ผมพูดกับคน ห้าพัน คนหมื่นคน และคนฟังก็ลุกขึ้นเชียร์ผม พวกเขาตื่นเต้นมากจนคุณสัมผัสได้เลยว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรในห้องนั้น และถ้าผมไม่ฉลาด ผมอาจคิดว่าผมจะต้องทำอะไรในสถานการณ์นั้น แต่ผมจำได้ เชื่อผมเถอะ ผมจำได้ว่าผมเคยเป็นนักพูดที่แย่ขนาดไหนมาก่อนที่พระเจ้าจะเจิมผม หรือพูดได้ว่าก่อนพระเจ้าประทานคาริสมาแก่ผมให้กล่าวคำพระวจนะของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมมีของประทานที่ผมไม่ได้มีมาตั้งแต่ต้นเข้าใจใช่ไหมครับ ครั้งที่ผมร้องเพลงที่บ้าน คือทุกคนต้องบอกผมอย่างสุภาพหรือแม้แต่อ้อนวอนจริงจังให้ผมแบบว่าเงียบๆแล้วก็ร้องเบาๆ ทำไมล่ะ เพราะผมเป็นนักร้องที่น่าขนลุกยังไงล่ะครับ เมื่อวานผมออกไปอธิษฐานตอนเช้าแล้วก็เริ่มร้องเพลงสรรเสริญสรรเสริญ รู้จักใช่ไหมครับสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ จริงๆผมไม่อยากร้องออกมาเลยละผมไม่อยากทำให้คุณตกใจนะครับ แล้วผมก็นั่งลงตรงนั้นแล้วอธิษฐานว่าพระเยซูครับ พระองค์ต้องรักผมมากๆแน่ๆเลย เพราะตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมร้องเพลงเพี้ยน และเล่นดนตรีก็ไม่เป็น ผมเคยเรียนเปียโน คุณพ่อคุณแม่ให้ผมเรียนอยู่สี่ปีกับครูดนตรีมืออาชีพ แต่คุณรู้ไหม เธอเข้าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของผมและพูดว่า กรุณาเถอะค่ะ ให้ลูกชายคุณเลิกเรียนได้ไหม นั่นแหละ ผมเล่นดนตรีได้แย่ขนาดนั้นเลยครับ ผมรู้ว่าผมมีความสามารถด้านไหน และผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้ว่า ความสุขเป็นของหญิงชายที่รู้ว่ามีของประทานอะไร และใช้ของประทานนั้น แต่ความทุกข์ลำเค็ญก็มีแก่ชายหญิงที่พยายามฝืน พวกเขาพยายามทำสิ่งที่เป็นของประทานของคนอื่น ผมเคยเห็นการลอกเลียนคาริสมาของพระเจ้าอย่างเลวร้ายมา เพราะคุณจะไม่มีวันพบ ฟังผมดีๆนะ คุณจะไม่มีวันพบ การลอกเลียนของประทานของคนอื่นที่ดีและน่าทึ่งเลย เพราะของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ในคุณเป็นเอกลักษณ์ และจำเป็นต่อการเติบโตในพระกายของพระคริสต์และเพื่อการเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้นขอให้ฟังผมให้ดี คุณมีของประทาน พระเจ้าใส่พระคุณของพระองค์ในชีวิตคุณทำให้คุณมีความสามารถเกินกว่าความสามารถตามธรรมชาติ และพูดให้เจาะจงก็คือ พระองค์ใส่คาริสมาของพระองค์ซึ่งก็คือของประทานเฉพาะเจาะจงในชีวิตคุณ อาจเป็นการผ่าตัดเอาเนื้อร้ายทิ้งอาจเป็นของประทานการร้องเพลงอย่างไพเราะจนสามารถหันจิตใจคนให้กลับมาหาพระเจ้าได้ อาจเป็นของประทานซึ่งให้สามารถออกแบบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างบางประเภท ซึ่งไม่เคยมีใครประดิษฐ์ได้มาก่อน ของประทานนั้นอาจอยู่ในแวดวงธุรกิจ ซึ่งทำให้คุณมีความสามารถในการมองเห็นโอกาสหารายได้เข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า ของประทานจากพระเจ้านั้นมีมากมายเหลือขนานับเกินกว่าจะบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ได้หมดเลยนะครับ แต่เชื่อผมเถอะครับ พระเจ้าใส่ของประทานอย่างน้อยหนึ่งอย่างไว้ในชีวิตคุณ ซึ่งจะทำให้คุณมีความสามารถเกินกว่าความสามารถตามธรรมชาติทั่วไปเลยนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำเพื่อสรุปบทแรกนี้ ผมอยากอธิษฐานขอพระเจ้าสำแดงให้คุณเห็นอย่างชัดเจนว่าพระองค์ใส่ของประทานอะไรไว้ในชีวิตของคุณ พระบิดาเจ้าข้าในพระนามพระเยซู ผมร้องขอต่อพระองค์ กรุณาเถิดพระองค์เจ้าข้าโปรดสำแดงแก่พี่น้องชายหญิงของผมว่าพระองค์ใส่ของประทานอะไรไว้ในชีวิตของพวกเขาเพื่อสร้างอาณาจักรของพระองค์เพื่อมีผลกระทบต่อผู้คนมากมายไปตลอดชีวิตนิรันดร์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผมขออธิษฐานขอให้สิ่งนี้แจ่มแจ้งแก่พวกเขาในพระนามพระเยซูอาเมน เราจะไปถึงบทต่อไปและบทต่อไปนั้นเราจะเริ่มศึกษาคำที่สามซึ่งจะเป็นฐานสำคัญสำหรับบทเรียนการทวีคูณทั้งหมดนี้
เปิดตัว Messenger X แพลตฟอร์มสำหรับดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ๆและวิดีโอสตรีมมิ่ง เป็นห้องสมุดดิจิทัลที่รวบรวมข้อมูลสำหรับผู้ติดตามพระเยซูคริสต์โดยจอห์นและลิซ่าบีเวีย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสอนพระคัมภีร์หนังสือเสียง อีบุ๊กหนังสั้น พระคัมภีร์ฉบับต่างๆ และอีกมากมาย แพลตฟอร์มใหม่นี้สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทุกชนิด ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และยังรองรับถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ภาษา ไม่ว่าใครก็สามารถติดตามพระเยซูคริสต์ได้แล้วทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดแอปได้แล้ววันนี้ หรือที่เว็บไซต์ messenger x dot com